สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ขี่เที่ยวกินก็กลับมาพบคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับน้อง
ร้านอะไรครับสแต็กแดกตับ
ร้าน สแต็กแดกตับของพี่อีฟโปงลางสะออนนะครับ พอดีเห็นใน YouTube รายการแกเห็นมีอาหารแปลกๆน่ากินน่ากินก็เลยลองมากินดูนะครับผมไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันร้านพี่อีทมีอะไรกินบ้างนะครับผมที่ร้านสแต็กแดกตับไปเลย ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งในร้านสแต็กแดกตับแล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ตอนนี้สั่งแบบว่า
ผู้วาม
สั่งแบบวู่วามอะครับ เดี๋ยวเรามีอะไรมากินบ้าง สั่งอะไรมาบ้างก็ติดตามชมครับ รับรองว่า เป็นเขาเรียกอะไร การเปิดโลกการกินใหม่ของผมเลยครับไปเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
โชคดีนะครับ
เมนูจานแรกของเราก็มาแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็คือส้มตำปูปลาร้าใช่ไหมน้อง เนี่ยอร่อยเมื่อกี้ชิมไปแล้วลืมถ่าย นี่ชิมให้อีก คำหนึ่ง ปลาร้านัวมาก สุดยอด เนี่ย นัวไหม
นี่นะ
ตอนนี้มาแล้วครับคุณผู้ชมอ่อมน้องวัวนะครับ แน่ อี ยโด มาเดี๋ยวผมขอชิมก่อนนะครับ ชิมไหมน้อง ไม่เอา
กินได้
ไม่กินอ่ะ
กินได้
ไปลุย อ่ะครับคุณผู้ชม ประสบการณ์ครั้งแรกของผม กับอ่อมน้องวัวนะ ขอชิมน้ำก่อน ก่อนทำใจ อ่ะเฮ้ยชน เก่ง
ได้เลย ถูกใจคุณเลยอ่ะ
ก็อร่อยนะ
เค็ม ถูกใจคุณเลย
เออ
ได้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 
โอเคครับผม แต่ว่า ไอที่อุ้ย ไอที่เป็นชิ้นๆเนี่ยขอ เดี๋ยวขอทำใจก่อนนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูเมนูต่อไป
ขอทำใจ ครับ
ครับคุณผู้ชมตอนนี้อาหารที่เราสั่งไว้ก็มาเยอะแล้วนะครับก็มีนี่อะไรวะ
แกงไข่
ไข่แกงไข่ผำ เสือร้องไห้ หมกสมองวัวนะครับแล้วก็ซอยจุนะครับ
สมองวัว
มาชิมทีละอย่างครับ อันนี้แกงไข่ผำนะครับ
อ๋อคุณก็ไม่ชนกันเหรอ
ชนก็ได้ ครับ โอ้โห ไหวไหมไหวไหม <laughs> ของมาเสิร์ฟอีกแล้วครับคุณผู้ชม เต็มโต๊ะแล้วครับตอนนี้
นั่งเลยจ้ะ
แกงนี้โอเคเลยครับ เป็นสาหร่ายตามที่พี่อีทบอกสาหร่ายอะไรสักอย่าง
สาหร่ายน้ำจืด
สาหร่ายน้ำจืดนะครับ เหมือนไข่ปลาคาเวียร์ นะ
เวียเป็นไงไข่ปลาคาเวียร์เป็นไงครับ
มัน เป็นเม็ดๆอะ
อ๋อเหรออ๋อ ไม่เคยกินครับ
<laughs> อร่อย ใช้ได้
ได้อยู่
นะครับ กลมกล่อม แล้วก็ซอยจุ ซอยจุนี่ต้องลองนะ นี่ดีเน้นๆ
ดีเลยพี่เบียร์
โอ้กี่เบียร์โอ้โหขมเลย อ๋อ แล้วก็ไอ้ที่ไม่เคยกินอีกในชีวิตก็คือนี่ หมก สมองวัว ขอนิดๆก่อนนะ ไม่เคยกินนะ เฮ้ยหมองวัวหรือหมองหมูวะ
หมองวัว
หมองวัว หมกหมองวัว
ลองจำเงี้ยดู ครั้งแรกเหมือนกันนะ กล้าเนี่ย มันก็มันๆเนาะ
มันก็มันๆนะครับ
มันหอม
มันๆหอมๆรสชาติแปลกๆอ่ะคือเราไม่เคยกินอ่ะนะ
กินได้
แต่กินได้
กินได้เลยอ่ะ
ใครที่มาก็
ลองดู
มาลองดูครับ
เปิดดู ตักน้ำ
ก็มาเขาเรียกว่ามาเปิดประสบการณ์การกินใหม่ๆนะครับ ของสำหรับคนที่ไม่เคยกิน
ตักน้ำตักน้ำลวกจิ้ม
อะไรนะ ไม่ได้เลยไม่เอาได้ไหม
ลองดูนะ
ไม่เอา
เฮ้ยคุณต้องลองดิมาแล้วก็ต้องลอง
ไม่เอามึงอะมึงกิน
เอ้า
แล้วมึงวิจารณ์บอกผู้ชมหน่อยดิอะ ไม่เอากูแหยง
แล้วทำไมคุณไม่ลองอะเนี่ยหนามๆมาดูดิ
ไม่เอา โอ้ยดูดิ
ให้ผมเหรอ
อ่ะมึงกินแล้วก็มึงบอกคุณผู้ชมเป็นไง
แล้วทำไมคุณบอกคุณต้องเปิดไปคุณบอกคุณจะเปิดประสบการณ์แล้วคุณไม่เปิด
ไม่เอาอ่ะ กูเคยกินลิ้นแล้ว ลิ้นไม่เคยกินไง เป็นไง
เหมือนลิ้น
ก็ลิ้นไง มันก็คือลิ้นน่ะ
กลิ่นวัวหอมชัดเจน
แองกัสเลยวะ เนื้อแองกัสเลยวะ
ชัดเลย แต่ตรงหนามๆเนี่ย อร่อยดีอร่อยดี
โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็ขอตัวกิน ของที่อยู่บนโต๊ะก่อนนะ นี่คุณผู้ชมครับ เมนูนี้ อร่อยแนะนำจนต้องเปิดกล้องมาบันทึกว่า ลาบทอด ที่ร้านของพี่อีทเนี่ย จะมีไข่เค็ม เป็นไส้ในอยู่ด้วยนะครับอร่อยมาก ชอบเลย
เค็มๆมาได้หมด
อะไรนะตั้งแต่เบิร์นเป็นก็ลืมเค็มไปเลย อร่อยครับ มาต้องสั่งนะลาบทอด ไส้ไข่เค็ม ก็หมดกันแล้วอาหารที่สั่งมาวันนี้ที่ร้าน
เรียบ
อะไรนะสแต็กแดกตับนะครับ
สแต็กแดก
ของพี่อีทโปงลางสะออนนะครับ วันนี้เราเปิดโลกของการกินอาหารอีสานนะครับ เพราะว่าบางอย่างบางเมนูเนี่ยผมไม่เคยกินเลยนะครับ เป็นอาหารที่รสชาติที่ถือว่าถูกปากผมแหละ มันมีรสชาติของ ถึงเครื่องอ่ะ ไม่รสชาติไม่ได้กลางๆ ก็คือโอเคเลย
รสจัด
นะครับรสอาหารรสจัดอ่ะ ยิ่งส้มตำเนี่ยผมชอบมากเลย ผมจิ้มน้ำแบบแทบซดเลยแหละ แล้วก็ อะไรวะอ่อมน้องวัว
อ่อมน้องวัว
อ่อมน้องวัวอร่อยนะครับ แล้วก็ไอ้
แกงไข่ผำ
ต้ม แกงไข่ผำนี่ถือว่า ดีเลย รสชาติแบบ เขาเรียกอะไร สาหร่ายอ่ะ สาหร่ายน้ำจืด ชนิดหนึ่งนะครับ มันจะมีแบบความเป็นเม็ดๆของคล้ายๆไข่ปลาครับ แล้วก็อะไรนะ
หมกสมองวัว
หมก สมองวัวนี่
นัวนัวเนียนเนียนมันมัน
มันก็มันๆอ่ะ มันแต่เอาจริงๆนะ เฮ้ยมันรู้สึกหยิ่ยๆอ่ะมันเราทำใจยากอ่ะ
ทำใจยากหน่อย
คนที่ไม่เคยกินมันก็จะทำใจยากนิดนึงนะครับ
แต่กินแล้วอร่อยไหมครับ
กินแล้วก็อร่อยครับผมรสชาติมันๆดี
เออก็มันมันดีนะ หอมหอมเครื่องเทศมันมัน
จริงๆ ถ้ากินกับ เครื่องดื่มที่มันถูกปากถูกคอถูกกับมันอ่ะผมว่าน่าจะ work โอเค EP นี้ก็พามาร้านพี่อีทโปงลางสะออนนะครับสแต็กแดกตับนะครับผม EP หน้าจะไปไหนก็ติดตามชมนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่องขี่เที่ยวกินนะครับ อย่าลืมละกูไหว้ฮะ
ขอร้อง
กูขอร้องกูขอร้องนะครับ โอเค EP หน้าติดตามครับว่าจะไปที่ไหนนะครับผม ขี่เที่ยวกิน
สนับสนุนขี่เที่ยวกินโดย อาร์ติซานคาเฟ่ นนทบุรี DorizPlus อาหารเสริมสำหรับผู้ชาย